เออโอ้ว้าว <laughs> นึกว่ามีจะบาสวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับผมโอ้มีดสวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแชมป์โชว์สกิลครับวันนี้เราก็จะมาเป็นเชฟ ทำกับข้าวให้พี่กี้กินนะครับผม ผู้กำกับหนัง วัน องค์การบริหารส่วนตำบล ครับอันดับแรกเมนูที่เราจะทำให้พี่กี้กินวันนี้ก็คือ หมูคลุกฝุ่นครับทุกคนก็อาจจะดู แปลกๆหน่อย แต่ผมบอกเลยว่าฝีมือการทำหมูคลุกฝุ่นผมนั้นมันอร่อยมาก อันนี้เอา เอาออกก่อนผมชิ้นนี้เราไม่ต้องการ นี่เราต้องการนิดเดียวครับผม ก็คือหมูเนี่ยเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอาจจะเคยได้กินตามโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่นะครับผม มันก็จะ เรียกง่ายก็คือหมูน้ำหมูน้ำปลานั่นเองนะครับผมหมูน้ำปลา แต่มันจะแพงนะครับผมในภัตตาคารในอะไรเงี้ยมันแพงทำยากเขาว่านะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยผมชำนาญช่ำชอง สุดๆเลยแหละ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามัน หน้าตาตอนเสร็จจะเป็นยังไง ขั้นตอนการทำเป็นไงครับตอนนี้ขั้นตอนแรกของเราก็เอาหมูไปล้างแล้วครับผมเอาไปล้างแล้วแล้วผมก็หั่นหมูนะครับหั่นหมู ครับผมเสร็จแล้วตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาหมูนะครับที่เราหั่นได้นะครับผมเอามาใส่ ถ้วยนะครับผม โอเค ใส่ไปเลย ใส่ไปให้หมดเลยครับผม ชิ้นนั้นเลยปาดมา ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดความแซ่บเลยนะครับ ใครที่ได้ดื่มด่ำ เสร็จปั๊บเราก็จะใช้นะครับผมน้ำปลา นะครับ ตาทบผลิต นะครับใส่ลงไปกะเอากะเอาตามความรู้สึกครับผม ใช้ใจทำมันก็จะอร่อยหน่อย เอ๊ะ หน่อยๆครับแล้วก็จะยอยอยอครับผมคนไป ครับ คุณให้อ่า น้ำปลาเข้ากับ เนื้อ ติดสัตว์ครับ แมวติดเซิงนะ ธรรมดาครับ ใส่แป้งทอดตา กิโกะ ลงไป ครับผม ใส่ลงไปครับผมก็เอา ระดับหนึ่งนะครับผม
Okay.
โอเคเสร็จปั๊บ ขั้นตอนต่อไปครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะเอา อุ้ยขอไป ไอ้อย่างไอ้นี่เนาะกบ อันนี้เราก็จะเอา น้ำแข็งครับผมใส่น้ำนิดนึงครับผมเพื่อมาทำให้มันเย็นครับปกติมันต้องไปแช่ใช้น้ำเย็นนะครับ เราก็จะใช้ประมาณช้อนกว่าๆครับเทลงไป ครับผม คนเคล้าให้เข้ากัน นะครับในระหว่างนี้ นะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน โอเค คือมันเป็นอาหารที่อร่อยครับทำง่าย ของใช้เครื่องปรุงอะไรน้อยนะครับผม สามารถทำเป็นกับแกล้มชั้นดีได้นะครับผม
Okay.
แต่วันนี้ผมจะมาทำเป็นกับข้าวและต่อไปครับเราก็ใช้พริกไทยนะครับมาดูกันครับ พริกไทยครับพริกไทยเม็ดนะครับผมจะตำ นี่แหละฝุ่นฝุ่นที่เขาว่าเนี่ยก็คือนี่นะครับผม ใส่เยอะนะครับผมโอเค เอาอีกไหม จะใส่ใจผม ใส่เยอะแล้วกัน งานคิดย้ำทำจริงกู โอเคครับผมแล้วก็ตำ อีกอีกอ่าอีกเครื่องปรุงหนึ่งที่ผมลืมครับผมเมกอ่าเป็นซอสนะครับผมซอสปรุงรสนะครับผมเราก็ใส่ไป นิดหน่อยครับผม คือผมใส่เอากลิ่นมันนะครับเอาสีมัน ให้มันน่าทานยิ่งขึ้นนะ โอเค เสร็จครับตรงนี้เราก็จะเอาฝุ่นที่เราตำ ใส่พริกไทยนะครับผม ละเอียดหน่อย ครับผม อ่าหลายคนถามว่าใช้พริกไทยที่เป็นป่นเลยได้ไหม มันมันไม่ได้ครับมันต้องใช้แบบนี้ครับถึงจะแซ่บ อ่า โอเคสีไม่หมดเลย ฝุ่นเยอะโอเค เสร็จปั๊บเราก็คลุกครับจากนั้น ผมบอกเลยว่าสุดๆครับจังหวะนี้หอมกลิ่นพริกไทย อ่า ใส่น้ำหน่อยนิดนึง โอเค ทีนี้ เดี๋ยวไปดูตอนทอดครับผมมันมีเทคนิคการทอดนะครับไป ครับผมเรามาถึงขั้นตอนการทอดนะครับเราก็ตั้งไฟให้มันร้อนพอสมควรนะครับผมก่อนที่เราจะนำหมูลงนะครับผมไม่งั้นมันจะ มันมันจะติดกระทะครับผมพอมันร้อนได้ที่มันจะไม่ติดกระทะครับผมดูนะครับ น่าพูดละ หัว พูดละ เอาลงแม่งอย่างนี้เลยครับปกติเขาให้ลงแบบไม่ติดกันนะครับแต่ผม หลักสูตรใหม่ครับ โอ้ไม่ได้แดกชิ้นหนึ่ง <laughs> โอเค ครับในจังหวะนี้เราก็เกลี่ยไกลเกลี่ยให้มัน กระจายตัวกันไปครับ ที่พี่แต่กระทะดิทำไมติดกระทะเลยวะ ปกติผมทอดไม่เคยติดกระทะเลยนะพี่สถิติผม แต่ไม่เป็นไรพี่ ได้อยู่อ่าทอดครับ
จับจับไว้ บ่ได้กิน
ไม่ได้ไม่ได้แดงอีกแล้วเนาะ
ทอดไฟแรงไว้นี่
ใช่เราทอดไฟแรงเลยพี่ ดูดูกระทะพี่ดิมันไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่ไม่ค่อยดูดไฟนะ อ่าครับผมเราก็ทอดไปเรื่อยครับจริงๆเราใช้ไฟแรงกว่านี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่ากับแกล้มชั้นดีเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบสังสรรค์นะครับจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆนี่มันทำง่ายมากนะครับผม แต่จริงๆต้องหั่นชิ้นหมูให้แบบ เขาเรียกไงพอดีกว่านี้อ่าสำหรับใครที่สายปาร์ตี้ไม่ควรพลาดครับผมบอกเลยนะฮะแล้วทอดกะให้มันเหลืองชิ้นมันจะจ่อยครับชิ้นมันจะจ่อยลงนะ เอาลงชิ้นใหญ่พอพอเสร็จก็จะจ่อยลงนะครับมันชิ้นมันจะจ่อยลงเพราะฉะนั้นเราก็รอดูครับ รอครับจากวันนี้เราก็รอครับโอเคได้อยู่เหลืองอยู่ดำย่อนกระทะมันกระทะมันดำมันเหลืองอยู่เดี๋ยวตักขึ้นมาเนี่ยหกครับผมตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคือเราก็จะนำผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะของ <laughs> ตัวนี้เอาเข้ามาในนี้ครับหมูที่เราทอดมาโอ้โหดูดิผมบอกเลยนะครับว่าโคตรน่ากินเลยอะครับผมดูเนี่ยครับกับแกล้มชั้นดีเลยครับจริงๆถ้าคุณมีหมูเยอะๆทอดนะครับผมทอดสักกิโลสองกิโลสามกิโลสิบกิโลก็ได้นะอันนั้นน่าจะทำขายโอเคดูครับผมรอเรามันอ่าเสด็จน้ำมันโอเคครับผมเดี๋ยวไปชิมกันครับ